แล้วตัวไหนตัวโอเนี่ยตัวนู้นตัวนี้ตัวพี่อ่ะ
มั่วของพี่ตัวสีเขียว
ใช่เหรอ
ใช่ผมจำได้พี่อย่ามั่ว
มั่วแล้ว ตัว
<laughs> ตัวพี่ตัวสีเขียวเออ
ใช่เหรอวะทำไม ทำไมเนื้อมันเหลือแค่นี้เองวะ
เราจับตัวแรกตัวสีเขียวอันนี้พี่เป็นคนมาใส่ให้ผมนี่เนี่ย
นี่
มั่วเกิน
แยกมาแล้วอ่ะ
แป๊บนึง
ไอ้แค่นี้ก่อนเลย
เอาถุงมือ
มันสปินไร้ราวอยู่
นะผมใส่ชุดเกราะที่ว่า
นี่สปินไร้ราว
ถึกๆหน่อย ค่าพลังป้องกันเยอะหน่อย
เราพร้อมยังอ่ะพร้อมลุยกับพวกนั้นยังอ่ะ
ยังไงเราก็ต้องตายพี่ผมมั่นใจ
ก็สั่งให้มันไปลุยดิว่ายน้ำไปดูก่อนค่าสลบมันหมดยัง
เออว่ะ ไปไป ไป ของเราเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำว่ะเราอะเราอยู่ในน้ำดีกว่าอุ้ยหลอดเลือดพี่
เริ่มหนึ่งเอ็มเอง
หนึ่งเอ็มเองโอ้ มันกัดเท่าไหร่ก่อนโอ้โหมีดนตรีด้วย
ติดไว้ดิไม่ได้ยิน
นี่นี่ไอ้นี่ความแค้นส่วนตัวไอ้นี่นี่แน
ไอ้โอ่ ข้างหน้าว่ะอุ้ยรถแล้วเฮ้ยแต่รถช้าอยู่นะ
เอาไง
เจ็ดหมื่นไอ้เหี้ยแล้วมันไหวปะวะโอว่าไหวปะ
ผมว่าไหววะ ผมว่าไหววะพี่ถ้าเราได้ตีเองยิ่งดีเลยอะจริงๆนะ
ต้องสั่งตีอะสองตัวไอ้เหี้ย
นะ ให้มันเป็น
สั่งไว้พร้อมกันอ่ะและโจมตีแค่ตัวเดียวอ่ะ
ให้มันเป็นนัวเลยปะล่ะไป
เออเดี๋ยวอ่ะโอ้สั่งเลย
เดี๋ยวผมยังไปไม่ถึงเลยพี่
รับหน้าที่เองไงยังไงเราก็มีลูกมันอยู่
อ่า เอาดีนะอันนี้ก็เป็น
เออ
ตัวเพาะพันธุ์นะพี่พี่จะแบบเสียสละมันได้เหรอ
เดี๋ยวรับสุดยังอ่ะรับสุดแล้วอ่ะ
อัพแล้วพี่ได้แค่นั้นนะ เรายังไม่ได้ไปฟาร์มไปเวลเลยไงเราก็อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยหาของสามเขาก่อนดิของสามเขาอยู่แถวเนี้ย นู่นไง
โอ้หายไปแล้วแบบนี้
นู่นนู่นในน้ำตรงนู้นเลย
โอ้ยเหี้ย
ไงพี่
เอาว่ะเอาว่ะ
อุ้ยอุ้ยกัดกันนัวอุ้ย อุ้ย
เลือดพี่ห้าเลือดกูห้าแสนเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> พี่วิ่ง
ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
มันเล็งพี่นี่หว่าไอ้ชิบะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เออ
อุ้ย มันเอาสุดไหวโอ้ยเหี้ย
ต่อไปก็เป็นผมใช่ไหมต่อไปต้องเป็นผมใช่ไหมเออ
เว้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เออไม่เออ โอ้แม่งเอาสุด
โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันมาเล็งเราอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ แล้วต้องห้ามเข้าไปใกล้มันอ่ะ ไปดูใหม่ป่ะ
ไอ้หมอนี่แม่งกวนจริงๆเลย
พี่ว่ายน้ำมาแล้วบุ๋ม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 ควรทำสะพานนะเอาจริงเนี่ย
เอาไงพี่จะทำบ้าล่ะสะพานอ่ะ
อืม มันก็ทำได้นี่เนาะ
ใช่สะพานโอโซครับ
ไม่ไกล
โอ้ยติด ว่ายน้ำเดี๋ยวเจอปลาปิรันย่าว้าวุ่นกันอีกอะ
ทำก็ได้เดี๋ยวค่อยค่อยมาทำถ้าตายอีกรอบนึง
ได้ได้อุ้ย
ทำง่ายเนี่ยโอโซครับแป๊บเดียวเอง
นี่ไงเจอพี่ไกด์ละ ผมไปด้วย อ๋อเมื่อกี้มันตีผมตั้งหลายทีนะ
สลบดิ สลบยังวะกูอยากรู้ว่า
โอ้โหแม่งตีโดนคนได้ไงวะจระเข้ก็ตีโดนคนเหรอ ถ้าเราอยู่บนดินโลผมว่าดินโลอาจจะไม่ค่อยดี
ใช่จระเข้
อุ้ย
จระเข้มันปกติอยู่แล้วตีโดนคนนะ
ตัวแล้ววะ
ไอ้ยมันไปกลางน้ำแล้วไอ้โอมันไม่ตีกันแล้ว
ใช่เหรอเอ้า เอ้า เอ้าก็ตีอยู่นี่
ไปตีตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ไอ้ยมันสลบแล้วไม่ใช่แล้วน่ะโอ้ยัง
พี่อย่าไปใกล้มันมันจะไล่พี่อีก
เนี่ยมันไล่กูเยอะ เฮ้ยมันสลบไปตัวนึงไอ้โอ เห็นไหม
ดินโลอยู่ไหนอะ
มันไล่กูมา
หมายถึงว่าผมจะเรียกดินโลไปให้มันตีเออนี่ไงตัวนี้สลบในน้ำพี่
โอ้มันไล่กู
นี่ไงผมสั่งโจมตีแล้วผมสั่งดินโลไปโจมตีแล้วพี่
จมดิจมดิ
เออเออมึงโดนมึงโดนดินโล
เออปริญญาจมกูอยู่ไหนเนี่ย เหี้ยโอใส่อาหารรีบรีบทำให้มันตื่นไอโอรีบทำให้มันตื่น
เฮ้ย มันสลบมันสลบ
ไปเลยไป
อุ้ยปิรันย่าปิรันย่าปิรันย่ามา
เอาดีโลไปจัดการไอโอ
โอ้ย
กูลองไปโอต้องคุมสถานการณ์ได้ดีนะ
นี่ไงผมสั่งดินโลจัดการปิรันย่าตัวนี้ก่อน เอาตีมันดิเออเออตีมันลูก
เออ ได้แล้วได้แล้วกูได้เล่นแล้ว ว้าฮู้ ดีนะมันไปสลบ
ไม่รู้ว่าค่า ค่าเทมลดเยอะเปล่าไม่รู้นะพี่
ดีนะ เออ มันสลบในน้ำ
ชิบหายละ
เกมก็ลดลดลดไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
กลัวกลัวปิรันย่าอย่างเดียวตอนเนี้ย
ไปใส่อาหาร เฮ้ยได้เล่นว่าได้เล่นว่าสัตว์โหดของเรามาละ
โอเค พี่รู้ได้ไงว่ามันโหดมันกินอะไรก่อน
โหดกว่าดีโลแล้วกัน
มันกินเนื้อธรรมดาว่ะ เนื้อธรรมดาก็ได้เหรอ
นี่
โหดโหดกว่าดินโลเหรอเกินไปไหมโอ้โหเหลือเจ็ดสิบสาม
เออ
ไม่เป็นไร
เอาง่ายดี ดีโลอ่ะพี่ฟาร์มเวลไปแป๊บหนึ่งอ่ะพักหนึ่งอ่ะก็น่ะตีมาห้าพันอ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ฟาร์มพักหนึ่งจะตีเท่าไหร่
อืม ผมว่าต้องตีแรงอยู่แล้วแหละธาตุไฟเลยนะอุ้ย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 จมน้ำหายใจไม่ออก
เออ
เออเกือบตาย
ดีโลก็รอดด้วย
ไอตัวเนี้ย
ดีโลเราโหดไอ้เหี้ยถ้าอัพเลือดอ่ะ
ใช่
เอากลับบ้านครับเอากลับบ้าน
ไอตัวนี้หกสิบแปดว่ะพอกันแหละพี่มันโดนซ้ำ
แล้วแรปเตอร์แรปเตอร์เลือดพันสี่
แต่ตัวนี้เวลน้อยหน่อยอ่ะเวลไม่ถึงพันไม่เป็นไรผมจัดการเอง
โคตรเท่เฮียขี่ไม่ได้ด้วย
อุ้ย มาเร็วโอ้โหว่ายน้ำโคตรเร็ว
อุ้ยมันแปลงร่างได้ด้วยโอ้เฮีย
ใช่ดิโลก็แปลงได้นะพี่ในตัวดิโลอ่ะ
ใช่
ใช่ มันบอกว่าอะไรเนี่ย
อันนี้ตัวพี่ดีกว่าเลือดห้าแสน
มันทำให้กลายเป็นไอ้พวกติดเชื้อเหรอ
ในตัวผม
ใช้หัวใจ corrupted ห้าอัน
ใช่ป่ะใช่มั้งใช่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 เออ ไปดิโอ้สั่งกี่ดีโลมาดิแล้วสั่ง raptor กลับบ้าน
จัดปะ
ไปไป ไปไปโอ้โคตรไวเหี้ยว่ายน้ำไวยังวะพอจับอะดูดิ
มาตามมาไอ้หนุ่ม ใช่ โคตรดี
แต่มันเท่จังวะ
ตัวแดงอุ้ยใส่ได้จริงด้วยพี่ โอ้โห
ก็บอกอยู่เหี้ยมันใส่ได้
พี่ขอไฟเบอร์หน่อย ไฟเบอร์ไม่พอ ใส่ไว้ในตัวสัตว์ก็ได้
อยู่ในตัว ไฟเบอร์มีป่ะวะมีร้อยเดียวพอไหมเนี่ยหมดนะ
พอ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 
ยังไม่ได้ฟาร์มเลย มัวแต่มัวแต่มายุ่งกับไอ้ตัวเนี้ย raptor ตัวเนี้ย
เราขี่เลยปะล่ะ จับมาอย่างยากลำบาก
ขี่อะไรก็ได้แล้วเอาดีโลตามหลังเออผมมาเอาเวลไปด้วยเออ
เออ
ดีโลไม่น่าตายละดีโลโอเท่าไหร่แล้วเลือดอ่ะ ห้าแสนก็ไม่น่าตายแล้วแหละไอ้เหี้ย คนละตัวเลย
มา พี่ไปขี่ตัวเบลเยอะนู่นไป
ได้ได้เดี๋ยวพี่เรียกดีโล มีท่าอะไรบ้างอ่ะที่ขวา
อุ้ยตีโคตรเร็ว
ไม่มีเรียกด้วย
พี่ดูพี่ดูพี่ดูตอนมันตีพี่
ฮะ โอ้ โอ้
รู้ ตัวจัด
โอ้ ไปเร็ว
อุ้ยสามหมื่นเลยเหรอ พี่ใช้ท่าอะไรสามหมื่นอ่ะ
นะมันติดไฟไง ตีติดไฟไปเรื่อยมันเหมือนสะสม
ใช่เหรอ
damage ใช่
ผมว่าดิโลกลับบ้านก่อนไหม
เฮ้ยเสือไฟฟ้าโอ้
ใช่เหรอ ไหน
จับได้ด้วย
ไหนว่าเสือไฟฟ้า
หน้าตัวทองทองไงเห็นยัง
แล้วหนึ่งพี่กำลังส่อง ช็อค sabertooth tiger อะไรวะ อ้าว
สั่งดีโลไปดิสองตัว
เอาเราไม่ออกโรงเองเหรอ
เฮ้ยตัวตัวเรามันไม่ได้ทำค่าสลบไปเวนจะออกลงไหม
ไม่ใช่ เอา raptor จอดแล้วก็ passive ไว้ ไม่งั้นมันตีเกินแน่
มันไฟฟ้า
เหรอ
มันโดนคน
เอาดี
เออมึงเห็นไอ้สเตโกชักแงกๆอยู่นั่นไง
อ่าถ้างั้นผมสั่งโจมตีนะ
เออ แล้วเราขี่บนเล็บ raptor ไงเออนั่นแหละ
ไป ไปแล้ว
ดูผลงานไปดูผลงาน
<laughs> ไม่รู้สั่งโดนตัวหรือเปล่าสั่งไปมั่ว
แต่จริงมันต้องสั่งให้โดนพวกสเตโกก่อนปะวะงั้นเทมรถเทมรถนะ
อืม พอมันสลบอ่ะ เราก็ต้องกดหยุดให้ไวอ่ะ มันต้องมือไว
อ่างั้นโอ้จัดการเลย เออเอาดิไอ้ยิ้วกูช็อตเห็นปะโคตรช้าเราก็โดนขี่อยู่น่ะ
เออ เออ
มึงดูดิเข้าไม่ถึงเลย
สเตโกมันตีกระเด็นพี่ เออ
เออ
อุ้ยอุ้ยช็อต ดูดิ ติดงึก ติดหนึบ เออ เอ้า เสือสลบแล้วเหรอ หรือว่าไงวะน่ะ มันตายแล้ว เสือสายฟ้ามันตายได้ไง โอ้ เสียดายมาก อุ้ย อุ้ย จบข่าว จบข่าวครับ
ไอ้โอ้ยเหี้ยมึงจะลงทำไมมันก็รู้อยู่มันโดนไฟโอ้โห
โอ้โห
มันก็บอกอยู่มันโดนไฟมันโดนไฟ
แม่งตีโดนคน ไม่ว่าจะลงไปดูของแล้วว่าในตัวสัตว์มันมีอะไร
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย ถ้าลงอ่ะต้องต้องรอต้องรอแบบมันไม่มีนั่นนะเขาเรียกว่าอะไรไม่มีสัตว์
พี่เอามันกลับมาด้วยพี่เอาหมดนั่นน่ะกลับมาบ้านด้วย
เออกำลังเอากลับ ดีโนค่อยไปเวลทีหลังอยู่มั้งเนี่ยมันเดินช้าว่ะ
อืม
โคตรช้าเล่นไม่หนุกเลยอะ
ใช่ ทำไมเราไม่ up speed อะพี่
หาที่ warp ดีกว่าไว้จับสัตว์อย่างเดียว warp จับสัตว์อย่างเดียว
เออว่ะ
เราไปหาฟาร์มกันก่อนนะ
ผมลืมที่ warp ไปได้ไงเนี่ยพี่ มันใช้อะไรบ้าง ผมว่าจะสร้างเครื่องกลึงอะดิ
รอนานป่ะ
แต่ว่าไม่มีน้ำมันอะพี่ น้ำมันดิบอะ
อ๋อเราจะไปหาจากไหนน้ำมันดิบ
ขุดเอาในทะเลมาหรือเปล่า
ไปดูว่าล่ะ
ขาดคริสตัลแล้วก็น้ำมันดิบเนี่ยแหละ พี่เอามาใส่ไว้ในนี้แล้วกัน ถ้ามีอะ ไปงั้นเราไปเล่นกันก่อนก็ได้ปะ
ทำไมตัวโอเลือดห้าล้านเลยอ่ะโออัพเลือดเหรอ
ไปเวล ใช่ อัพแต่เลือด กลัวมันตาย
อ๋อพี่ก็ว่าอยู่ทำไมเลือดเยอะจัง
มันมันโดนลุม
อ๋อมันเลือดมันขึ้นเยอะนี่หว่า
ใช่ พี่ให้ผสมพันธุ์ไว้ว่าล่ะสองตัวเนี้ยเดี๋ยวไปฟาร์มก่อน
มันผสมนานมากอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาไข่มันก่อนน่ะ
เอาไข่แล้วกัน
ลูกเม็ดหนึ่งเออเม็ดหนึ่ง
เพราะว่าเราก็ต้องรออยู่ดีไง รอมัน cooldown อีก
ใช่ใช่ใช่
กลัวมันออกมาเป็น raptor ธรรมดาสิ
ใช่ไหมโคตรเท่เลยว่ะโอ้
ไว้ไว้ดูดิ ดูหลอดขึ้นเนี่ย
ลง เออรอเลย
แต่มันสวยจริงนะ ไมค์พี่ไกด์อ่ะ มันดูดเสียงลำโพงอีกแล้ว อะไรผมพูดอ่ะ สะท้อนกลับมา
ดูดโอ้ว่าดูดเยอะดูดเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะหรอก แต่มันก็ได้ยินแล้วมันแบบยังไงไม่รู้ไง มันรู้สึกจักจี้หูอ่ะ ได้ยินเสียงตัวเองอ่ะ
เหรอ
อืม อุ้ย
อุ้ย
พี่ไปตีมันทำไม
เผลอ เหี้ยเผลอตียังพับจออยู่
<laughs> พี่ตีเขาเฉย
หาอะไรดูอยู่
<laughs> จะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ งานใหญ่ใจต้องนิ่ง เดี๋ยวฟักแม่งพร้อมกันน่ะ สี่ห้าตัวน่ะ โคตรโหด แปด เก้าเก้า เอาร้อยแล้วว่ะ เย้
แปดเก้าเก้าร้อย
เฮ้ย มันข้ามไงพี่ มันข้าม ไป let's go
อ๋อ
ตัวแดงมาเลยว่ะ เท่จัด วิ่งเร็วด้วยถูกใจเลยอย่างเงี้ยฟาร์มมันเลยอันนู้นเอาไว้จับสัตว์แล้วกันในสองตัวนั้น
ถูกใจใช่เลย
เออ
ถูกใจใช่เลย
ถูกใจเลยแบบเนี้ย อ้าวพี่ไม่ใส่กระเป๋าเหรอว่าทำไมมันมืดมืด หรือเรายังไม่ไปให้ดี
แล้วแต่ไปก็ไปได้
หนูไว้ฟาร์มตอนเช้าดี ถ้าผมตีพี่พี่ตายไหมพี่ว่า
ตายดิเฮียรอเฮียอะไร
ตอนเนี้ยลอง
ลองปะล่ะ
ลองไหมล่ะงำ
นี่ไง
<laughs> ไอ้เหี้ย
มันติดไฟไงมันเลยตายเฮีย
เนรเทศแม่งออกจากบ้านเถอะแม่งเนรคุณในตัวเนี้ย
ไม่เอาจริงนะเฮียต้องเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จก่อนอ่ะแล้วค่อยลงจากสัตว์อ่ะ
เออ ว่างั้นแหละ ไม่ต้องลงเลยยิ่งดี
Nope.
<laughs> แม่งโคตรชั่วเลย raptor กระเป๋าพี่อะพี่กระเป๋า ต้องใส่ใหม่ทุกครั้งเลยเนาะเวลาเราตายอะไรเงี้ย
อ้าวทำไมพี่ไม่ใส่อ่ะ
มันใส่เมื่อกี้พี่ตายไงผมฆ่าไง
อ๋อ
โดนประหาร เออเออโอ้โหไปไล่มันเถอะเปลี่ยนเป้าหมายเถอะวะ
นี่ นี่มาจริงเราจะไปไหนกันเนี่ย
ฟาร์มไงพี่ไปแถวไหนก็ได้พี่ว่าตรงไหนน่าไป
อุ้ยเฮียโดดดอกละห้าหมื่นไอโอ
ฮะ กระโดดธรรมดาเนี่ยนะ
ดอกละห้าหมื่นเนี่ยโดดที่ขวาเนี่ยถ้าโดนเต็มเต็มมาห้าหมื่น
อ๋อ แรง แล้วตีธรรมดาเท่าไหร่
ไม่รู้อะดอกแรกมันเหมือนมันไม่แรงว่ะมันติดไฟก่อนอะ
ถ้างั้นลองตีแล้วอุ้ยคอยาวอ่ะพี่ค่าคอยาวปะ
ไหนอะมองไม่เห็นว่ะ
นี่พี่ฝั่งนี้
อ๋อเจอแล้ว แล้วทำไมมีตามนเรืองแสงวะคอยาวพี่อะไรเนี่ย
เออคอยาวแปลกๆว่ะมันตีโดนคนมันเนี่ยอุ้ยแชมเปี้ยน
เลือดสองเอ็มไม่โอ
เอาแล้ว
ไหวอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมีดินโลอยู่ด้วย ข้าวไว้ว่าดินโล สามพันเองเหรอ damage อ่ะ นี่เนี่ยอ้าวตายสามหมื่นเก้าเออว่ะ ท่านี้มันแรงกว่าว่ะพี่เนี่ยกระโดดง่ำอ่ะอุ้ยมันเห็นเราป่ะวะ
ใช่
ผมว่ามันตีโดนคนหรือเปล่าพี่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  อ้าวแม่งโค้งนี่ว่ะ พี่จะเอาเหรอโอ้โหแล้วพี่เอาพี่เปิด เออพี่เปิดแล้วผมตามเอาแล้วพี่หนี
ไอเลือดกูเชี่ยไอโอ ดูมันวิ่ง
เฮ้ยมันไหวนะพี่ดูดิ
เลือดมันลด
เออเริ่มมันลดไปเยอะแล้วนะ วิ่งอะไรขนาดนั้นอ่ะนี่ไงแอบตีแอบตี
เลือดมันลดรัวๆว่ะโอ้
ติดไฟไปดิ ติดไฟไปดิเออไม่เป็นไรมันวิ่งงั้นนะพี่ โอ้ยมันตีโดนคนหรือเปล่าก่อน
ไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้ว่าผมซัดละผมซัดละ โคตรนัว กระโดดขย้ำกระโดดขย้ำ
เฮียมองเฮียอะไรไม่เห็นเลย
โอ้โหเอฟเฟกต์ไฟอลังการโอ้มันวิ่งอุ้ยพี่มันตีโดนคนผมร่วง
ดีนะเฮียมันจะตายแล้วไอ้เฮีย ไปไหนแล้วอ่ะ
ผมว่าเกือบตาย ผมไม่เข้าไปใกล้นะพี่นะ เมื่อกี้ raptor มันตีผมเกือบตายอ่ะ ชิบหายครับ ไหน raptor ผมไปไหนวะ ผมว่าต้อง passive raptor ไว้ว่ะพี่ไม่งั้นว้าวุ่นเนี่ยเอา ก็ passive อยู่นี่วะ
ไหนอ่ะ เอาตี
เออ เออ เออ
มันวิ่งไวจังไวะ
เออ
เออตายยังมองเฮียอะไรไม่เห็นเลย
เออเอ้า เออได้เนื้อมายี่สิบแปดว่ะเนื้อพามอ่ะ
นี่ อ่ะ ไอ้เฮียตายที
ขโมยไว้ก่อนเลย ยิ่งหายากอยู่
ตัวเฮียโคตรติดเลย
<laughs> อุ้ย ไข่ตัวอะไรอ่ะ
ไหน
อุ้ยไข่ไวเวิร์นพี่เวลหนึ่งพันหนึ่ง
เก็บดิเก็บดิเก็บดิ
ฟักได้ด้วยเอ้ามาไข่อะไรไว้ตรงนี้วะเนี่ย
เก็บมา
ชิบหาย
แสดงว่า มันบินมาดิใช่ปะ
เออ
นั่นไงข้างหลังไอ้โอ้
ชิบหายละ
ไบเบิร์นพิษไอ้เหี้ย
ชิบหายละเอาไงเอาไง
ไอ้โอ้เป็นเป็นเป็นไบเบิร์นพิษ
เออ มันบินไวไหมเหรอ
ตีมันไม่ได้ด้วยโอ้มันตามมึงอ่ะ ไวเบิร์นซอมบี้ไอ้เหี้ยยิงพิษใส่มึงก็น่ะไอ้โอ้
ไวเวิร์นพิษเอาไงพี่ สวนไหมสวนไหม
เอาดิ
อุ้ย <laughs> ปฏิโดนทุกคน
มาละ
สวนเลยไหมล่ะจังหวะนี้
ไอ้แต่เราได้ไวเบิร์นพิษ สวย
สวยอะไรพี่เนี่ยโอ้โหแต่เวลพันเลยนะโคตรโหด
สู้มันไม่ได้หรอกกูพูดไปอย่างนั้นแหละ
ผมสละชีพคุ้มปะเนี่ยเลือดมันเท่าไหร่อ่ะ
มันบินอยู่ไอ้โอ้ ฮะเริ่มมัน ไม่กี่ตีประมาณไม่กี่ทีก็ตายแล้วหลักแสนเนี่ย
ทีไม่กี่ทีก็ตายแล้วโอ้โห
เฮ้ยมันไปหามึงที่บ้านเนี่ยโอ้
เฮ้ยมาจริงชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วพี่
อย่าอย่าให้มันเข้าบ้านมึงวิ่งออกไป
วิ่งอยู่พี่ เอวิ่ง
เฮ้ยมันตีพื้นพื้นน่ะโอ้
อ้าว
เฮ้ยสั่งสั่งสั่งดีโลย
จะดีเหรอ จะดีเหรอพี่
มันก็ไม่น่าตายหรอกมั้งไอ้เหี้ยเออ
มาตีโดนคนอย่างเดียวหรือเปล่า
หรือไงอ่ะ เฮียมาละ raptor กูมาละให้ raptor กูจัดการละ
มันตีบ้านเราอะสิเอาไงอะ
ไอ้คนตัว นี่ไปแล้วไอ้โอ้
เฮ้ยตีได้ตีได้ตีได้เออ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วไปเลยไปเลยไปเลย
เออเออแม่งไวเวิร์นบุกบ้านชิบหายแล้ว
นี่ เยี่ยวดิไปเลย
เออ เอาไงอ่ะเอาไงเจอ
ไปเลยไปเลย
raptor กูว่าล่ะไอ้หนุ่ม
ยังไงอ่ะ มาดิ มาดิมาดิมาดิแค่ตายแล้วมึง
โดนปะ
ขนาดมึงติดไฟด้วยเลือดไม่รีติดไฟ
เออ
ไฟติดไฟ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโดนไม่ดีตายดิเฮ้ย
สองแสนว่ะ
มันไม่ได้ตีแบบจ่อๆไว้อะต้องกระทืบอะถ้าโดนท่ากระทืบมันแรง เหลือแสนหนึ่งเหลือแสนสี่
มันประเด็นคือมันตีโดนคนนี่แหละเอ้ามันตีสามเขามันโดนสามเขา
เออ ถามเขาเลือดก็เยอะไอ้เหี้ยไม่ตายง่ายหรอกบอกเลยอาหารมีให้รี ไอ้โอมึงไปจะเอา raptor ออกเข้าไปบวกมันในบ้านนี่
เออมันก็ตีโดนคนนะพี่
นี่มาแล้ว
เอาเลยพี่ไปเอามัน
เอาไปปล่อยไว้ในบ้านจัดการสั่งมันดิโอ
นี่ไงไปแล้ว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 พี่ไปแล้ว
เออ เหี้ย
เออหาเรื่องใครไม่หาเรื่องตายหาเถอะ
สั่งมัน ไปดิไปดิอุ้ย
เอ้า เออมันตายแล้วพี่มันตายแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนสะเก็ดโดนสะเก็ดไฟ raptor ไอ้เหี้ย
พอแล้วอย่าเข้าไป อุ้ย อุ้ยมันตีอะไรดีโล
ได้อะไรมั่งอ่ะไบเวิร์นอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ใน
ใครเป็นคนฆ่าวะ
มันอยู่ใน raptor นะ raptor เป็นตัวฆ่า ตัวนี้หรือเปล่า
อ้าว แล้วทำไมสามเขากูมันนิ่งอ่ะ
นี่ไง พี่ของอยู่ไหนเนี่ยมันได้เขี้ยวมาว่ะเขี้ยวพิษเนี่ย
อ๋อ
โคตรแจม
ฟักไข่ดิฟักไข่ดิฟักไข่มังกรไว้เลยฟักไข่ทิ้งไว้เลยโอ้ที่เรามีไข่อ่ะของดีโลก็ฟักทิ้งไปเลย
ฟักได้ปะเนี่ยมันเดี๋ยวมันก็บอกร้อนเกินอ่ะ
ดีโลมันได้ยังวะเ
ดิโลรออีกตัวหนึ่งไงพี่
ดี๋ยวแป๊บนึงพี่ไปดูก่อนว่ามันใกล้ได้ยัง
มันร้อนเกินที่ไหนเนี่ยมันหนาวเกิน
นี่เอามาตีไว้ก่อน นะดูไงวะ ได้แล้วโอ้เอาไปเออ
นี่ไงหนึ่งนาที ไม่ใช่ตัวนี้พี่ตัวเขียวนี่
แล้วยังเหรอ เอาเหี้ยกูดูผิดเหรอ่ะอ๋อหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีรอได้
อ๋อ แล้ว raptor อะ raptor เท่าไหร่วะมองไม่เห็นนะหนึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ย
โอ้โหชั่วโมงครึ่ง
น่ะได้พรุ่งนี้ได้เล่นไอ้เหี้ย ไงโคตรโหดไอ้เหี้ย มี raptor สัตว์
ไม่รู้สละใครคุม
raptor ยาฮูจังเตือน ปลาไฟเบอร์ขาดอะไรบ้างวะไฟเบอร์ หนังหนังไม่มีว่ะเมื่อกี้มันไม่ได้หนังเหรอวะ
ผมเก็บมาละอยู่ในตัวผมผมเอามาใช้
อ๋อเออดีแล้ว เราจะบอกเลยว่าไม่ได้หนัง
พื้นที่ฟักไข่เอาตรงนี้แล้วกันพี่เนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งนั้นเดี๋ยวไว้วางของไป
เหี้ยแม่งตามยันลูกบวชจริงๆไอ้ ไอ้สารก็ว่าอยู่ทำไมมันบินรออะไรไปอะอยู่กลางน้ำโอ
ตามมาถึงบ้านอ่ะ
้ ไอ้โอเกิดพอดีนี่หว่าไอ้เหี้ยตามไอ้โอ ใช่ปะ
เออได้ไข่แล้วพี่ได้ไข่ดินโลละ
พักไว้เลยแล้วเราก็ไปเวล raptor ต่อ ให้มันโหด
ฟักอะไรก่อนเนี่ย
พักแม่สองตัวโยนติดกันเลย
ดูไวเบิร์นด้วยว่าฟักได้ไหม ว่าจะฟักไวเบิร์น
ไฟเบอร์มันอยู่สภาพเป็นนั่นได้อะ
นี่ไง
วิ่งวิ่ง
อุ้ยมันร้อนเกินว่ะ แต่ไวเวิร์นมันยังบอกว่ายังหนาวเกินอยู่นะแต่อันเนี้ยบอกร้อนเกิน
เหรอ ไวเวิร์มจะฟักได้เหรอวะ
ฟักได้พี่แต่ว่าต้อง มันพร้อมกับไอ้นี่ไม่ได้
งั้นฟักไวเวิร์นก่อนก็ได้เอาไวเวิร์นก่อน
อันนี้แค่หนึ่งนาทีเองพี่เอาไอ้นี่ก่อนนะ
อ่าได้ได้ได้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว พี่วางถาดอาหารไว้ไหนอะทำไมมันขึ้นรูปถาดอาหารนะ
ไม่ได้วางนะ ด้วยเหรอสารอาหาร
เนี่ยมันขึ้น
ไม่มี
มันขึ้นรูปถาดอาหารที่ตัวไดโนเสาร์อะ งงไหม
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าเป็นต้นซากุระต้นนี้วะผมว่า
เออ ลองใส่อาหารดิต้นไหนต้นไหน
ที่พี่บอกมันเป็นระยะ ต้นไหนก็ได้หมดแหละพี่ลองสักต้นหนึ่งเนี่ยเนี่ยเช่นต้นเนี่ย
เออ ใส่อาหารไปดิ อ่ะ ขึ้นไหม
เฮ้ยพี่เหมือนทำไมพี่ใส่แล้วมันมีธงหรือเปล่าผมคิดไปเองวะ
ไหนพี่ลองเอาออกเลย
ทำไมมันมีธงขึ้นมาบนต้นซากุระ เอ้ยจริงด้วยพี่ มันมีธงขึ้นบนต้นซากุระเมื่อกี้ตอนที่พี่ใส่อ่ะ
เอา ใส่อย่างอื่นนี่อ่ะ อ๋อมันใส่ได้แต่อาหารเนี่ยโอ
อืมแสดงว่ามันเป็นที่ให้อาหารสัตว์จริงๆนั่นแหละ
เออเจ๋งว่ะ
อุ้ย พี่ได้แล้วลูกดินโลสองตัว
แต่กูไม่ให้หรอกเปลือง
เย้พี่เอาเนื้อมาใส่ให้มันหน่อยดิโล
เนื้ออะไรอ่ะเฮียไม่ได้ไปล่าเลย
เนี่ยสองตัวเนี้ย
เนื้อหมดแล้วไอ้โอไปล่าก่อนปะเดี๋ยวพี่ไปล่าให้แล้วกัน
มันจะตายก่อนนะดิเราต้องเอาอาหารให้มันกินก่อนมันตาย
ตัวไหนตัว นี่ไงก็เอาจากตัวโอไปดิ มีอยู่มั้ง เดี๋ยวพี่ไปล่าไว้ก่อน
เอ อไปไหน
กดหยุดไว้นะอย่าให้มันตามพี่นะ
เออ จัดไป ต้องมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กอีกแล้ววันเนี้ย โอ้แต่เวลพัน เวลหนึ่งพันกับเวลหนึ่งพันสี่ โคตรแจ่ม
ใช้เยอะไหมอ่ะอาหาร
เอามาเยอะๆเลยพี่มันกินไวอยู่ละ ตัวลูกมันนะกินไวโคตรเอ้าเผลอเก็บไข่ไวเบิร์นมาเฉย ยังโอ้โหยังหนาวเกินเปิดทุกอันแล้วเนี่ยเอา อุ้ย ยังหนาวอีกเหรอ โอ้โหพี่มันสุดจริงว่ะไวเบิร์นอ่ะมันต้องใช้เยอะมากเลยแน่ๆดูจากทรงแล้ว พี่มาช่วยเปิดไฟหน่อยดิเปิดทุกอันเลยพี่ ดูดิมันจะยังร้อนอยู่ไหม เอ้ยมันจะยังบอกว่าหนาวอยู่ไหม วันนี้จะย่างไข่ไวเบิร์นกินกัน <laughs> จุดให้หมด จุดให้หมด เฮ้ยได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว พอพอพอแต่มันร้อนเกิน แล้วพี่จุดหมด
เออพอไหม
น้องก็บอกร้อนเกินได้ได้เนี่ยกำลังฟักอยู่
เออมึงต้องออกมาไอ้ wyvern ขี่ได้เลยไหมเนี่ยตัวเนี้ยตัวเล็กเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวดิรอมันโตก่อนดิ อิมปิ้น
ไปหาอาหารดีกว่า
โอ้โหครึ่งชั่วโมงอิมปิ้น
เนี่ย wyvern มันก็ต้องการหวย
ชั่วโมงนึง
เฮ้ยพี่เห็นรังวีเวอร์แล้วโคตรใหญ่เลยโอ้
ใช่ โคตรแจ่ม
โอ้ไม้พันหนึ่ง
เอ้ามันมันไอ้นั่นมันตรงเดิมนี่พี่
ใช่มันมันมาเรื่อยๆถ้าเราไม่ฆ่าพ่อมันอะ
อืม ไม่ใช่มันไม่เห็นมีบีเวอร์สักตัวหนึ่งแถวนั้นนะพี่ลองดูดิ
มันมีแต่ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ลอง search ดูได้เออทำรีโมทได้นี่หว่า
ผมว่าไม่มีผมว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติไว้พี่ให้ผมเดานะ
ชิง ชิงชิง
เอ้าทำไมตัวนี้กระโดดไม่ได้อ่ะเอ้า what
อะไรกระโดดไม่ได้
raptor
ที่ขวาทีนึงล่ะถึงจะกระโดดได้
อ๋อ ก็ว่าอยู่
เฮียที่นี่แม่งน่าสร้างบ้านเหรอโอ้เฮีย
ข้างบนภูเขานู้นน่ะเหรอ
พื้นที่ เออ
ผมบอกพี่อยู่มันสวย
เฮีย แม่งสวยจัดไอ้เฮีย ไม่มีสัตว์เกิดด้วยโอ้
ใช่ แต่เรามาอยู่บนเกาะละไม่เป็นไร
เกาะเป็นของเราถ้ามาอยู่นี่ไม่มีที่ฟาร์มอีกหวย
<laughs>
มีแต่ต้นไม้ให้ฟาร์มเนี่ยแต่ต้นไม้ห่างกันอย่างไกลเลย
แต่ผมชอบเกาะนะมันแบบมีน้ำแล้วเรากินน้ำง่ายไง
ไอ้เหี้ย raptor ข้อเสียตกจากที่สูงเลือดลดครึ่งหลอดเลย
โอ้ เกิน
จะลดเยอะชิบหายเลยวะ
งั้นผมก็ต้องมารอฟักไวเวิร์นเลเวลหนึ่งพันหนึ่งตึงๆ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย